เมียฝรั่งนอกสมรส อยู่มา 20 ปี ปัจจุบันอายุ 56 ฝรั่ง 74 ปี ชีวิตอยู่ในเมืองไทย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้คอมเมนต์ของเนาะพี่ที่อยู่เมืองไทยส่งมาฝากเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็อยากเล่าเรื่องของเราค่ะ เมื่อ 20 ปีที่แล้วเราก็มีสามีฝรั่ง เขาปลูกบ้านหลังเล็กให้นะให้เงินใช้เดือนละ 20,000 ซึ่งตอนนั้นเราก็พอใจได้อยู่กับลูกๆมีกินมีใช้ตามความเป็นจริง แต่และสามีก็มาอยู่กับเราแรกๆก็ดีไม่มีปัญหาจนอยู่กันได้ 3 ปีนะแฟนเริ่มงี่เง่าลดเงินเดือนเรามีปัญหากับลูกๆเราเดือดร้อนอะไรก็ไม่ช่วยเริ่มเห็นแก่ตัวเราก็ทนไม่ไหว ขอเลิก ซึ่งแฟนไม่ยอมเลิกกับเรายื่นคำขาดให้เขาแยกไปอยู่ที่อื่นแฟนก็ ยอมไปซื้อคอนโดที่ระยองไปไปมามาจากระยองและที่บ้านอยู่ประมาณ4 ปี การเงินก็ยังเหมือนเดิมจะมีบ้างนานๆทีที่ขอเพิ่มแต่กลัวจะได้ก็ทะเลาะกันจนบ้านแตกแต่ส่วนใหญ่นะส่วนตัวเราก็ขายของหารายได้เพิ่มเหมือนกันไม่ได้รอเงินจากเขาอย่างเดียวเราทนอยู่กับเขาเพราะคิดว่าไม่อยากดิ้นรนไปไหน อีก ก็ ทำดีซื่อสัตย์กับเขาเพื่อสักวันหนึ่งเขาจะเห็นความดีของเราแต่เปล่าเลยไม่มีอะไรดีขึ้นลูกๆเริ่มโตก็เริ่มมีปัญหากับแฟนซึ่งเราเป็นคนกลางก็อึดอัดแฟนก็เริ่มเห็นแก่ตัวขึ้นทุกทุกวันเราทนจนนาทีสุดท้ายตัดสินใจขายบ้านในช่วงเวลาแฟนกลับต่างประเทศนะ โดยไม่บอกเขาซึ่งก็ขายได้ก้อนหนึ่งพาลูกหนีเข้ากรุงเทพเริ่มต้นชีวิตใหม่คิดตอนนั้นว่าสมัยก่อนไม่มีเขาเรายังอยู่ได้ลูกจะชั่วจะดีก็คือลูกของเราขอเลือกลูกค่ะพอแฟนกลับมาเขามา ไม่มีบ้านนะคะเห็น ไม่มีบ้านแล้วเขาพยายามโทรหาติดตามหาเราเราก็ไม่ยอมเจอเขาแต่ยอมพูดคุยทางโทรศัพท์และบอกสาเหตุที่ขายบ้านและบอกเลิกกับเขาเขาเสียใจร้องไห้ขอเจอเราอีกครั้ง เราก็ยอมเจอเพื่อเคลียร์ให้มันจบ ต่างคนต่างไปเขาจะไปมีใหม่ก็แล้วแต่เขาสุดท้ายได้พูดคุยกันเขาขอให้ความสัมพันธ์ของเราอยู่ตรงกลางอย่าถึงขั้นเลิกกันเลยเงินเดือนเขาก็จะส่งให้เหมือนเดิมหากเราอยากอยู่กับลูกๆเขาก็ไม่ว่าพอเพียงให้เขาขอเพียงให้เขาได้มาหาเดือนละครั้งก็ยังดีเราก็ตกลงเพราะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร เงินจะให้หรือไม่ให้เราก็ไม่สนใจแล้วคิดแต่ว่าอยากออกจากจุดที่เป็นเมียโดยที่ไม่ต้องมามีภาระผูกพันจนปัจจุบันนี้ลูกๆหลานๆก็โตกันหมดแล้วแต่หลานหลานเราก็ช่วยเหลือส่งเสียให้ทุกเดือน ปัจจุบันนี้เราอยู่คนเดียวโดยแฟนก็ยังไปมาหาสู่เหมือนเดิมให้เงินก็ยังใช้ ให้ใช้หมื่นกว่านะหมื่นกว่าบาทต่อเดือนเนาะเหมือนเดิมเงินทองก็ยังให้ใช้ เหมือนเดิมนะคะทุกเดือน โดยที่แฟนก็ไม่ยอมซื้อบ้านให้ใหม่โดยอ้างเหตุผลว่าเขายังมีคอนโดอยู่หากเขาเป็นอะไรไปเขา ก็ให้ขายโดยเขาจะทำพินัยกรรมไว้ซึ่งเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสปัจจุบันนี้ก็ยังไปมาหาสู่กับเขาได้ เขาได้เช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่เวลาเขามาหาจะได้ไม่ต้องไปโรงแรมตอนนี้พี่อายุ56ปี งานก็ไม่ได้ทำอาศัยเงินแฟนให้ได้กินได้ใช้แฟนอายุ74แล้วแต่สุขภาพแข็งแรงมากอยู่ด้วยกันเป็นเหมือนเพื่อนแล้วตัวเขาก็ไม่ยอมมีใหม่ส่วนเราก็พอใจในจุดนี้ไม่ไขว่คว้าหาหลักใหม่คิดว่าบุญวาสนาเรามีแค่นี้ที่ได้สามีไม่รวยแถมขี้งกขี้เหนียวแต่เขาก็ไม่ยอมทิ้งเราแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะนะคะนี่เรื่องราวเนาะคุณพี่จากเมืองไทยส่งมาอันนี้เขาเรียกว่าเมียนอกสมรสเนาะเมียนอกสมรสนะคะแต่ว่าเนาะปัญหาครอบครัวคิดถูกสำหรับเราเนาะลูกยังเล็กยังไงหัวอกคนเป็นแม่นี่ก็ต้องเลือกลูกก่อนสามีงี่เง่าก็เหมือนความรู้สึกทุกๆคนเอ้ยลูกฉันจะเลวจะชั่วก็ลูกฉันใครมาด่าลูกฉันฉันโกรธฉันด่าเองได้อะไรประมาณนั้นนะคะเนาะ แล้วเรื่องเงินเรื่องทองแล้วเรื่องปัญหาการเลือกลูกนะคะไม่ผิดเนาะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเนื้อคู่อยู่นะถึงแม้เขาจะร้ายแต่ก็ไม่ยอมทิ้งต่างคนต่างไม่มีใหม่เนาะนี่ก็คือชีวิตมาเล่าสู่กันฟังและหนึ่งสิ่งนะคะเรื่องคอนโดเนาะถ้าเขาเขียนพินัยกรรมให้วันนี้โอกาสเป็นของเราให้รีบให้เขาทำเนาะให้กับเรานะคะถึงแม้เราไม่ใช่เมียมันก็สิทธิ์ของเราถ้าเขามีใบมอบพินัยกรรมไม่ให้ลูกทางต่างแดนมายุ่งวุ่นวายในส่วนตรงนั้นได้นะคะเนาะก็อยากย้อนถามไปนะคะคุณพี่ว่าทำหรือยังเนาะเร่งไว้รีบไว้ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของเราอยู่กันแบบเพื่อนยามแก่เฒ่านะความผูกพันวันข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันในชีวิตถ้าเราพอใจในสิ่งที่มีแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องลูกออกไปแล้วเนาะก็น่าจะมีความสุขกันได้สำหรับสองตายายนะคะสองตายายเนาะเป็นเพื่อนผูกพัน ดูแลกันบ้างเป็นบางครั้งคราแล้วยิ่งเป็นอิสระคือต่างคนต่างไม่ผูกมัดซึ่งกันและกัน มันก็ แฟร์ทั้งสองฝ่าย นะคะ สำหรับคอมเมนต์นี้ก็ขอบคุณมากๆเนาะผู้ไม่ประสงค์ออกนามจาก FC ฝากเรื่องราวมาให้ยายจ๋าได้พูดคุยให้ฟังขอบคุณเป็นแนวทางนะคะชีวิตคนเราเนี่ยบางครั้งนะคะก็หวังอยากได้คนดี อยากได้คนที่ support และเข้าใจเราทุกอย่างแต่ชีวิตมันก็ไม่ได้สวยหรูสมหวังดังที่เราต้องการแต่สิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นคือการซื่อสัตย์และความดีที่เราทำนะคะสิ่งนี้มันก็ผูกมัดให้ฝรั่งคนนี้รู้สึกไม่อยากทิ้งเราไปเนาะนี่คือเสน่ห์ของหญิงไทยนะคะเสน่ห์ของ ที่ทำให้ฝรั่งหลงไหลและรักเนาะ1การดูแล2การอ่อนน้อมนะคะ3การใส่ใจ เนาะแล้วในสิ่งที่เขาได้รับเขามีความสุขถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะคะเงินในส่วน10,000มันไม่ใช่เยอะสำหรับเขาแต่มันก็เป็นสินน้ำใจบางคนนะยายจ๋าที่รู้จักฝรั่งที่ไม่ได้แต่งงานในเมืองไทย มีหญิงที่ชนิดที่ไม่ได้นอนด้วยเลยความรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนสงสารอยากช่วยเหลือส่งเงินให้เฉยๆก็มีนะคะมีน้องคนหนึ่งที่ยายจ๋ารู้จักเลยนั่นไม่ค่อยสบายนางเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างคือร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงก็แชทในหนุ่มออนไลน์เสร็จแล้วนะฝรั่งคนนี้ไม่เคยไปเมืองไทยเลยแต่ว่าดูโปรไฟล์ทุกสิ่งทุกอย่างน้องเขาก็บอกว่าเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะนู่นนี่นั่นเขาช่วยค่ารักษาพยาบาลนะคะคือค่าใช้จ่ายเดือนละ 15,000 ให้โดยที่มาเป็นเนี่ย3 ปีแล้ว3 ปีแล้วนะคะถามว่าเขาจะมาไหมหาไหมน้องเขาก็บอกว่าเขาไม่มาหรอกเขามีเมีย เขาไม่มาหรอกเขามีเมียแต่ความรู้สึกเนี่ยแม้กระทั่งเมียฝรั่งนะเขาก็ยังเปิดให้คุยเหมือนกับสงสารมากกว่าเหมือนคล้ายผู้อุปถัมภ์อาจจะเป็น เนาะเจ้ากรรมเนาะมาประคับประคองนะคะเขาพอใจที่ให้ใช้แล้วน้องเขาก็จะเป็นแบบซื่อสัตย์หนึ่งคือ ขอบคุณค่ารักษา2นะคะสลีปเนาะของโรงพยาบาลนะคะ3สิ่งที่โชว์ทุกอย่างทุกครั้งโอกาสแล้วเปิดเมลเปิดหน้าจอคุยกันแม้กระทั่งได้คุยกับเมียเขาให้คิดดู นะหัวใจของฝรั่ง ไม่รู้ไปผูกพันยังไงเนาะความสงสาร มัดใจเขาไว้ให้ดูแลได้ แต่ว่าไม่รู้หรอกน้องก็บอกเหมือนกันว่าไม่รู้หรอกจะนานแค่ไหนแต่ฝรั่งคนนี้บอกว่าฉันก็จะช่วยเหลือเธอไปเรื่อยๆจนกว่าเธอที่จะดีขึ้นแต่นี่ก็ผ่านมา3 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอฝากบอกสาวๆเนาะ ที่ดูแลฝรั่งทางเมืองไทยนี่คือข้อสิ่งสำคัญแล้วก็ฝากถึงพี่นี่ด้วยนะคะว่า1เราไม่ใช่เมียนะ2พยายามเซฟแล้วเก็บส่วนที่เขาให้มาเนาะเพื่อป้องกันตัวเองนะ3สิ่งที่เขาบอกจะมอบให้อย่าฟังแค่ปากเปล่านั่นคือคารมที่เอามาการันตีอะไรไม่ได้เลยถ้าเขายังไม่ทำพยายามปลุก ใจนะให้เขารู้สึกและก็ทำให้เพื่อความปลอดภัยให้กับตัวเองเพราะถ้าวันข้างหน้าแกล้มตุ๊บตับเราไม่รู้หรอกอยู่ดีๆเนาะชีวิตความตายหนีไม่พ้นบุ้มไปเราจะได้ไม่เกิดปัญหาแก่ตัวเอง4นะคะ การเจ็บป่วย นี่ก็ต้องพูดคุยกับเขาด้วยว่าถ้าเกิดว่าแกป่วยหรืออะไรขึ้นมาตัวเอง เข้าโรงพยาบาลเงินไม่มีในบัญชีตัวเองการรักษาสิ่งนู่นสิ่งนี้มันจะ มาหาเราไหมมันจะเกิดปัญหากับเราไหมอย่างเคสที่ยายจ๋าเล่าพยายามถอยหลังไปฟังนะเพื่อที่จะเป็น ภูมิป้องกัน แนวคิดให้ระวัง เนาะเพราะว่าฝรั่งอยู่ไทย วันนี้สุขภาพแข็งแรง74ก็โอเคโชคดีไปแต่เราก็ต้องป้องกันไว้แต่เนิ่นๆถามไถ่เรื่องการดูแลด้วยนะประกันยังไงอะไรถ้าเราจูงเข้าโรงพยาบาลเพื่อที่ เราจะไม่เจ็บตัวหลายๆคนเสียค่าโรงพยาบาลไปเซ็นรับสุดท้ายเป็นหนี้ลูกเมียทางเมืองนอกพอไปปั๊บเอาแต่ศพไม่เอาหนี้อันนี้ก็มีเป็นตัวอย่างแล้วเนาะป้องกันกันนะคะพี่น้องขา เรื่องราวทุกเรื่องราวไม่ใช่เรื่องที่ให้กลัว แต่เป็นประสบการณ์ที่เอามาพินิจพิจารณาแล้วระวังตัวเองนะเพื่อให้ปลอดภัยเท่าไหร่ยิ่งดีกับตัวเองนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณ เรื่องราวของพี่ด้วยนะคะ FC แล้วก็ฝากพี่น้องทุกท่านเนาะมีเรื่องราวแบบไหนทางไหนก็มาเล่าสู่กันฝากเรื่องราวไว้ตรงนี้เป็นประสบการณ์เป็นวิทยาทานไปด้วยกันให้น้องๆรุ่นหลังได้มีแนวทางสู้นะมีแนวทางเก็บความคิดจากเรื่องของเรามาเป็นประสบการณ์ค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ